Hot Wheels จ่ายให้ฉันทำวิดีโอนี้ค่ะ
ฮ่า
เอ้า
ว้าว Monster Truck คันใหม่ เจ๋ง ยูฮู
เจ๋ง เกิดอะไรขึ้นนิกกี้
ผมไม่รู้
เร็วเข้า ว้าว นิกกี้ ดูสิว่ามี monster truck ตั้งกี่กล่อง
ว้า
ว้าว
ว
มันคือสนามแข่งใหม่สำหรับ monster truck ของเรา เจ๋ง มาแกะแล้วเล่นกันเถอะ
สวัสดีครับ
ขอดูก่อนนะ โอ้ของผม
ว้าว
ไหนลองเปิดประตูท้ายหน่อย
ว้าวบรื่นบรื
บรื่นบรื่น่
นแวนแวน
แว่นแว่นไปแข่งในสนามกันเลย
เย้ รอบแรก เล่นให้ใหญ่ต้อง Hot Wheels ไปเลย อุ๊ย
ว้าว Bone Shaker ชนะ
ฮึม
รอบสอง
เตรียมตัวพร้อมไป
เยี่ยม เจ้าแมงป่องแพ้แล้ว เย้ เด็กๆ ดูสิว่าแม่เอาอะไรมา
เร็วเข้า
ว้าว แม่ครับ นี่มัน Monster Truck ครบคอลเลกชันเลยนี่นะ ขอบคุณครับ มาดูกันว่าเรามี Monster Truck ของ Hot Wheels แบบไหนบ้าง
เย
เย้ ก็ดีนะ
้
เอาเลย
ลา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 
ลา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 
ลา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  เจ๋ง
มาดู Monster Truck ทั้งหมดที่เรามีกัน Five Alarm อ๋อ Five Alarm โอ้ Steer Clear มีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว
ว้าว เรามี Monster Truck เกือบครบคอลเลกชันแล้วล่ะ ไปดูกันว่าใครจะชนะ
เล่นให้ใหญ่ต้อง Hot Wheels พี่ขอเลือก Hissy Fit
ผมเลือก Blue Sheep ชนให้ยับ ไปเลย
กินนี่เข้าไปเจ้าแมงป่อง Hissy Fit ชนะ
ฮอตไวเลอร์และเพียวมัสเซล
เล่นให้ใหญ่ต้อง Hot Wheels ไปเลยไป Hotweiler ชนะ Town Hauler
และ Skeleton Crew
ชนให้ยับ ไปเลย
Skeleton Crew ชนะ เย้ นี่คือไดโมเดอร์บี้
อันนี้เทอร์โบเทอร์บี้ เร็วเข้าเดอร์บี้ แบบนั้นแหละ เย้ ฉันคือผู้ชนะ
ได้เวลาของผมแล้ว
เล่นให้ใหญ่ต้อง Hot Wheels
ยูฮู
เย้
ชนะ
แชสซี่สแนปเปอร์ปะทะกับบิ๊กฟุตชนให้ยับ กินนี่เข้าไปเจ้าแมงป่อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เล่นให้ใหญ่ต้อง Hot Wheels
แล้วเข้าไปเลยไป
มาจัดการแข่งขันระหว่างรถ Hot Wheels ธรรมดา กับ Hot Wheels Monster Truck กัน Monster Truck Roger Dodger สองคัน
ยู
ยูฮู
Oh yeah!
เย้ Monster Truck ชนะ เล่นให้ใหญ่ต้อง Hot Wheels รถธรรมดาชนะ นิกกี้ นายชอบการแข่งของเราไหม
ชอบสิ
ขอขอบคุณ Hot Wheels ที่จ่ายให้ฉันได้ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาค่ะ